ท่ามกลางวงจรของระบบการเงินโลกที่มีธนาคารกลางสหรัฐ หรือเฟดเป็นผู้กุมบังเหียน ช่วงเวลาที่เฟดดำเนินนโยบายดึงเงินออกจากระบบ หรือการทำ QT นั้น เปรียบเสมือนการดูดออกซิเจนออกจากห้องปิดตาย สินทรัพย์ต่างๆ ทั่วโลก ต่างดิ้นรนหายใจไม่ออก ภายใต้แรงกดดันของดอกเบี้ยที่สูง และดอลลาร์ที่แข็งค่า แต่ทันทีที่เฟดส่งสัญญาณ หยุด กระบวนการนี้ ทุกอย่างจะเปลี่ยนไปราวกับมีคนยกภูเขาออกจากอก แม้จะยังไม่มีเม็ดเงินใหม่ถูกเติมเข้ามา แต่ความโล่งใจว่าสถานการณ์จะไม่เลวร้ายไปกว่านี้ ก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้ตลาดฟื้นคืนชีพ บิตคอยน์ซึ่งเปรียบเสมือนสินทรัพย์ที่ไวต่อกระแสลมของสภาพคล่อง จะเริ่มตั้งหลักได้ ความกลัวเริ่มจางหาย กลายเป็นแรงซื้อเก็งกำไรที่ค่อยๆ ดันราคาให้สูงขึ้น ขณะที่ทองคำก็จะเริ่มกลับมาเป็นที่สนใจอีกครั้ง เมื่อผลตอบแทนพันธบัตรหยุดพุ่งทะยาน ต้นทุนในการถือครองทองคำก็ลดลงทำให้มันค่อยๆไต่ระดับขึ้น เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับก้าวต่อไป ทว่าจุดเปลี่ยนที่แท้จริงจะมาถึงเมื่อเครื่องจักรพิมพ์เงิน หรือการทำ QE ถูกสตาร์ทขึ้นอีกครั้ง นี่ไม่ใช่แค่หยุดถอนคันเร่งเหมือนระยะแรก แต่เป็นการกระทืบคันเร่งจนมิด ปริมาณเงินดอลลาร์มหาศาล จะไหลบ่าเข้าท่วมระบบเศรษฐกิจ เหมือนเขื่อนแตก ส่งผลให้มูลค่าของเงินกระดาษด้อยลงอย่างรวดเร็ว ในสภาวะน้ำหลากเช่นนี้ บิตคอยน์จะพุ่งทะยานอย่างเกรี้ยวกราด ดังเรือสปีดโบ๊ทที่ขับเคลื่อนด้วยความหวาดกลัวการเสื่อมค่าของเงิน บวกกับความโลภ มันจะกลายเป็นเป้าหมายหลักของเงินทุนที่ต้องการความเสี่ยงสูง และผลตอบแทนมหาศาล ส่วนทองคำจะทำหน้าที่เสมือนเรือสำเภาลำใหญ่ที่แข็งแกร่ง ลอยลำขึ้นสู่จุดสูงสุดใหม่ ด้วยแรงหนุนจากความเชื่อมั่นว่า ไม่ว่าจะเกิดวิกฤตเงินเฟ้อ หรือความผันผวนใด ๆ โลหะมีค่าชนิดนี้จะยังคงรักษามูลค่าไว้ได้เสมอ ดังนั้น จากภาวะที่แค่หยุดดึงเงินออกไป ไปสู่การอัดฉีดเงินเข้า จึงเป็นตัวจุดชนวนให้สินทรัพย์ทั้งสอง กอดคอกันวิ่งเข้าสู่ยุคทองของตลาดกระทิงอย่างสมบูรณ์แบบ